เอฟ ซี ไอ้บ้านบ้านฟ้าซื้อให้ ให้เอามาไว้ให้พี่นงไลฟ์สด ไฮไฟ ไม่ได้กดเลย ไม่ได้กดไฮไฟเลย จะขึ้นก็ขึ้นเลย ไม่ได้กดเพื่อน ไฮไฟตรงไหนแคปมาให้ดูหน่อยนะ เอเล็กอ่าเอาปากกามา จดเบอร์เราหน่อยสิ จดเบอร์แล้วก็ทักบ้านเขียวมา ได้ไหมเพื่อนได้ไหมเอา เราอยากจะทักบ้านเขียวกัน ปากกามาแล้วพร้อมบอกเราด้วยนะ ถ้าไม่งั้นก็เยเล็กก็ บอกมา เดี๋ยวเยนง เดี๋ยวเยนงกดแป๊บเดียว ก็เข้าได้แล้ว ไฮไลท์หรือเปล่า ไม่ได้กด ไม่ได้กดจ้ะ ไม่ได้กดอะไรเลยเราขึ้นเลย ไม่รู้อยู่ตรงไหนไฮไลท์ไฮเลย ไม่ ตอนเราไลฟ์สดน่ะ ได้กดได้สามสิบนาที เราต้องไปกดไฮไลท์ด้วย กดเอาเป็นคลิป เหรอ กดตรงไหนล่ะ กดตรงไหนล่ะ กดตรงไหนไฮไลท์ ตอนอยู่ในไลฟ์สดเนี่ยเหรอ กดเอาเป็นคลิปช็อต ให้ ขอให้ อ๋อ เรา เราไม่อยากไป เราไม่อยากไปบ้านฟ้าไง เราอยากไปบ้านเขียว แต่ถ้าไม่นั่นก็ไม่เป็นไรจ้ะ มันถ้าไปบ้านบ้านฟ้ามันไม่สะดวกเนาะ เพราะว่าเรา เราก็เปิดโหมดบ้านฟ้าด้วย กดสี่เหลี่ยม กดสี่เหลี่ยมล่าง กดแล้วแล้วเข้าไปไหน การดูแลปะ การดูแลชุมชนหรืออ่า ตัวกรองแชท มีสองอัน สี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยมแถวไม้อ๋อค่ะ อ๋อเจอแล้ว เจอแล้ว กดแล้วทำไงอ่ะ หนึ่งนาทีจึงจะเริ่มไฮไฟได้ ต้องมีวิดีโอยาว ต้องมีวิดีโอยาวอย่างน้อยหนึ่งนาที ถึงจะเริ่ม ไฮไฟ ไฮไฟได้ กดแล้วเขาบอกว่าต้องมีวิดีโอยาวหนึ่งนาที ถึงจะเริ่ม ไฮไฟได้ ขึ้นแบบนี้ ปลุกลูกอะไร